สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกท่านเลยนะคะ วันนี้มาพบกับฟางรถสวยมือสองปังทุกคันอีกแล้วค่ะ ที่บริษัทเพชรยนต์สาขาสุวินทวงศ์ 46 นะคะ วันนี้ฟางมากับรถหน่วยงานปลดระวางการันตีโครงสร้างสวยๆอีกแล้วค่ะพี่ๆสำหรับใครนะคะที่กำลังมองหา Toyota CHR นะคะคันนี้ได้เป็นตัว 1.8 Entry ปี 2018 ค่ะ ราคา 459,000 เท่านั้นนะคะก่อนที่จะไปชมรายละเอียดตัวรถกันฟังฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ฟางด้วยนะคะ ในส่วนของรายละเอียดคันนี้นะคะพี่ๆเป็นรถเข้าใหม่ยังไม่ปรับสภาพนะคะ ได้เป็นรถหน่วยงานปลดระวางค่ะ มาพร้อมกระจังหน้าสีดำนะคะ ไฟหน้าได้เป็น LED โปรเจคเตอร์มาพร้อมเซ็นเซอร์หน้าให้ทั้งหมด 4 จุดเลยค่ะพี่ๆเหลี่ยมสันรถคมชัดเจนสวยๆเลยนะคะคันนี้ได้เป็นสีบรอนซ์เงินนะคะ หรือจะเรียกอีกสีหนึ่งเป็นสีเทาก็ได้ค่ะ ล้อแม็กขอบ 17 นะคะ นี่เลย แม็กสวยๆนะคะ ภาษีพรบหมดอีกทีคือ 4 เมษายน 2569 เลยค่ะ กระจกมองข้างนะคะ ปรับพับไฟฟ้าแล้วเรียบร้อยได้เป็นสีเดียวกับตัวรถค่ะ คันนี้สวยมากเลยนะคะพี่ๆสีนี่คือแบบว่าชอบนะคะ เป็นสีที่ดูแลรักษาง่าย สีบอลนะคะ หรือว่าเป็นสีเทาก็ได้แล้วแต่เรียกเลย ภายในจะได้เป็นโทนสีดำค่ะ คุมโทนสวยๆ หัวน็อตตามซอกประตูนะคะ ไม่มีขยับไม่มีถูกไขค่ะ คอนโซลหน้านะคะ ได้เป็นสีดำนะคะ นี่เลย บุ soft touch มาให้แล้วเรียบร้อยนะคะ นุ่มๆ ด้านในเอกสารคู่มืออยู่ครบนะคะ ก็จะได้เป็นในส่วนของตัวเบาะผ้าค่ะ ถ้าเป็นตัว Entry นะคะ ได้เป็นเบาะผ้าเดิมโรงงานค่ะ เพจรถปีรถติดอยู่ชัดเจนนะคะ คันนี้รถปี 2018 นะคะ ได้เป็นรถหน่วยงานปลดระวางการันตีโครงสร้างสวยๆเลย ราคา 459,000 นะคะ ก็จะผ่อนอยู่ประมาณ 8,500 นะคะ ฟรีดาวน์ผ่อน 8,500 ได้เป็นเบาะผ้าเดิมโรงงานทั้งคันเลย ขออนุญาตนะคะ เรียนแจ้งนิดนึงว่ารถเข้าใหม่ยังไม่ปรับสภาพอาจจะยังดูไม่ค่อยเรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวตัวเบาะเดี๋ยวเราทำการปรับสภาพให้ซักเบาะให้ใหม่นะคะพี่ๆ โครงสร้างรถนะคะ การันตีสวยเดิมเหมือนเดิมเลยนะคะ หน้าเดิมหลังเดิมโครงสร้างเดิมไม่มีพลิกคว่ำชนหนักกับสีกอไม้มาแน่นอนนะคะ นี่เลยเหลี่ยมสันรถค่ะคมชัดเจนสวยๆแบบนี้นะคะ ในส่วนของรายละเอียดด้านหลังมาพร้อมเสาอากาศแบบครีบฉลามค่ะ สปอยเลอร์หลังมีมาให้นะคะ ไฟเบรกดวงที่ 3 นะคะ แล้วก็ไฟท้ายได้เป็น LED แล้ว บอกเลยนะคะว่าเป็นรถที่ช่วงล่างดีมากนะคะสำหรับ Toyota CHR ช่วงล่างดีมากเลยนะคะพี่ๆถ้าใครเคยได้ทดลองขับแล้วนะคะจะพูดเป็นเสียงเดียวกันเลยช่วงล่างดีมากจริงๆเป็นช่วงล่าง TNGA นะคะ นี่เลย ขับสนุกแน่นอนนะคะหัวน็อตนี่ไม่มีขยับเลยนะคะไม่มีขยับไม่มีถูกไข สวยๆนะคะด้านหลังมาพร้อมไฟนะคะ มาพร้อมไฟหลังแล้วเรียบร้อยค่ะ เดี๋ยวดูรายละเอียดนิดนึงด้านในมาพร้อมชุดซ่อมยางนะคะฉุกเฉินให้1ชุดค่ะพี่ๆเบาะสามารถพับได้ 40-60 นะคะเดี๋ยวขออนุญาตพับให้ดู นี่เลย เบาะสามารถพับได้ 40-60 แบบนี้เลยนะคะ เบาะหลังสามารถพับได้เป็นรถ SUV อเนกประสงค์ได้เลยค่ะพี่ๆเนี่ยค่ะ สวยๆเลยนะคะในเรื่องของตัวโครงสร้างรถ ไม่ต้องกังวลเลยของเรามีตัวโครงสร้างรถให้ฟรีอยู่แล้ว274รายการนะคะดูรถไม่เป็นนะคะไม่ใช่ปัญหาเลยเรามีทีมงานมืออาชีพนะคะตรวจให้ดูแลให้นะคะ ลืมไปด้านหลังมาพร้อมนี่เลยพี่ๆกล้องถอยค่ะติดตั้งจากโรงงานและเซ็นเซอร์ถอยให้ทั้งหมด4จุดค่ะ นี่เลยสวยมากนะคะเป็นรถเขาเรียกว่าอะไรอะ สปอร์ตก็ได้นะคะ แนวแบบเท่ๆหน่อยนะคะเมื่อก่อนคือขายดีมากเลยสำหรับ Toyota CHR นะคะขายดีมาก นี่หัวน็อตสวยๆไม่มีขยับไม่มีถูกไข นะคะ เดี๋ยวขออนุญาต สตาร์ทเครื่องให้ดูเลยแล้วกันนะคะคันนี้ กุญแจจะยังได้เป็น กุญแจ แบบไขอยู่นะคะ เลขไมล์ 170,000 กิโลค่ะ ไมล์ 170,000นะคะเป็นรถหน่วยงานปลดระวางนะคะคันนี้ นี่เลยได้เป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันแล้วเรียบร้อยนะคะพี่ๆอันนี้ก็จะควบคุมในเรื่องของตัวหน้าจอนะคะแล้วก็นี้ก็จะเป็น ทิปต่างๆเนาะหน้าจอเรือนไมล์นะคะ แอร์เย็นนะคะ เพลงเพราะ ลำโพงใช้ได้ปกติ หน้าจอทัชสกรีนนะคะ บลูทูธมีเดียนะคะ iPod คือได้หมดเลยพี่ๆนะคะพร้อมใช้งาน นะคะแอร์ได้เป็นออโต้แล้วค่ะ สวยๆเลย หัวเกียร์ไม่มีช้ำนะคะหัวเกียร์ไม่มีช้ำไม่โฟกัสเลยโอเคไม่เป็นไร หัวเกียร์ไม่มีช้ำนะคะมาพร้อมเบรกมือไฟฟ้าออโต้เบรกโฮแล้วเรียบร้อยค่ะพี่ๆนะคะด้านในนี่เลยไฟนะคะ ไฟ มีมาให้นะคะกระจก แต่งหน้านะคะซ้ายขวาเลยนะคะพี่ๆด้านในก็จะได้เป็นสีดำคุมโทนค่ะ ภายในได้เป็นสีดำคุมโทนนะคะ เดี๋ยวพาดูในส่วนของตัวรายละเอียดโครงสร้างหน้าตัวรถต่อเลยแล้วกันนะคะ ในส่วนของตัวรายละเอียดโครงสร้างหน้าตัวรถนะคะพี่ๆ เครื่องยนต์ได้เป็น Duo VVTi นะคะคันนี้ได้เป็นเครื่องยนต์ 1,800 ค่ะ เครื่องเบนซินนะคะ เครื่องยนต์แห้งๆ ไม่มีคราบไหลเยิ้มของน้ำมันเลย นะคะ โครงสร้างเดิมแน่นอน ไฟหน้าพาเดิมโรงงานนะคะ หัวน็อตไม่มีขยับค่ะ รอยเชื่อมรอยซีล นะคะ สวยๆเดิมๆ รอยปั๊มแบรนด์โตโยต้านะคะ คมชัดเจนค่ะ คันนี้เป็นรถเข้าใหม่นะคะ พี่ๆยังไม่ได้ล้างยังไม่ได้ปรับสภาพนะคะ อาจจะยังดูไม่ค่อยเรียบร้อย นะคะ พาดูโครงสร้างก่อนเลย พาดูในเรื่องของตัวเขาเรียกว่าอะไรคะรถเข้าใหม่เนาะว่าทางบริษัทเพชรยนต์ของเรานะคะ คัดรถแบบไหนเข้ามาขายให้ลูกค้าหลักๆเลยนะคะหนึ่งเลยโครงสร้างต้องเดิม อันนี้คือหัวใจสำคัญของรถมือสองเลย โครงสร้างเดิม เครื่องยนต์เดิมจะต้องไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำนะคะ กับสีกอไม้เปลี่ยนเครื่อง อันนี้เราจะไม่มีแน่นอนนะคะพี่ๆเราเปิดมาแล้ว 26 ปี เพราะฉะนั้นในเรื่องของตัวรถมือสองนะคะ การันตีได้เลยว่าเพชรยนต์นะคะ ก็อันดับต้นๆของประเทศไทยได้เลยนะคะ ลูกค้าของเรามีทั่วประเทศ ลูกค้าอยู่ต่างจังหวัดของเราก็มีบริการเซ็นไฟแนนซ์ให้ทั่วประเทศ แล้วก็มีบริการรถสไลด์ส่งถึงหน้าบ้านเช่นกันนะคะพี่ๆ หากสนใจดูรถมือสองสวยๆนะคะ หรือว่ากำลังมองหารถไปใช้งานสักคันหนึ่งนะคะ มีให้เลือกหลายรุ่นหลายแบบเลย ติดต่อสอบถามนะคะ เข้ามาได้ที่เบอร์ 064-2539366 นะคะ ยินดีให้คำปรึกษาลูกค้าทุกท่านเลยค่ะ ไม่ซื้อไม่ว่ากันนะคะสำหรับวันนี้น้องฟางต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ เดี๋ยวจะมาอัปเดตรถสวยๆเข้าใหม่นะคะ ให้ดูกันอีกครั้งหนึ่งค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ